หลังจากควันหลงมาจากเหตุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสพรรคประชาชาติก็เริ่มทำหน้าที่ในเรื่องของความเป็นตัวแทนเห็นไหมครับเราด่าอยู่แมปว่ากมลศักดิ์อารีเพ็ญเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยไปไหน เห็นไหมครับลงไปเลยทันทีครับเพราะฉะนั้นเราเรียกร้องต่อนะครับ คุณวันนอร์คุณอารีเพ็ญคุณนัทบูดินคุณกมลศักดิ์คุณเด่นโตมีนาเพชรดาวโตมีนาคุณกูเฮงคุณสมมุติเบญจลักษ์สสพรรคประชาชาติและสสมุสลิมชายแดนใต้ทุกคนคุณควรทำในสิ่งที่ต้องทำสักทีนั่นคือนำมวลชนชายแดนใต้ ออกมาอ่านแถลงการหรือเดินขบวนต่อต้านโจรใต้ต่อต้านความรุนแรงทุกชนิดคุณออกมาสักทีอย่าแค่ไปเยี่ยมตำรวจคุณต้องต่อต้านแสดงจุดยืนว่าพวกคุณต่อต้านความรุนแรงทุกชนิดในชายแดนใต้ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณคือผู้นำ คุณมีมวลชนทุกระดับชั้น นำมวลชนเหล่านั้นออกมาเดินขบวนให้มืดฟ้ามัวดินทั้ง3จังหวัดชายแดนใต้ โดยมีคุณวันนอร์เดินนำหน้าคุณเด่นโตมีนาอารีเพ็ญอุตรสินกมลศักดิ์ลีวามะมุกสุไลมานนักบุรินอุมา เดินขบวนนำหน้าประชาชน เดินไปทั่วจังหวัดนราธิวาสเดินไปจังหวัดปัตตานีเดินไปจังหวัดยะลาประกาศตัวว่าไม่เอาโจรใต้ต่อต้านความรุนแรงทุกชนิด ใครเห็นด้วยบ้างครับที่อยากจะเห็นพวกนี้ เดินนำหน้านำขบวนนำประชาชนชาวสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นหมื่นคนให้มืดฟ้ามัวดินอยากเห็นนายวันนอร์นายเด่นนายมุกนายอารีเพ็ญนายนักบุรินเดินนำหน้ามุสลิมมาลายูมืดฟ้ามัวดินถือธงชาติไทยเดินจากศาลากลางไปมัสยิดกลางต่อต้านกับความการก่อการร้ายทุกชนิดต่อต้านการวางระเบิดต่อต้านความรุนแรงทุกชนิดนายวันนอร์ทำให้เห็นหน่อย ทำให้เห็นหน่อยนายวันนอร์นายอารีเพ็ญนายเด่นนายมุกสุไลมันนายเด่นโตมีนาเพชรดาวโตมีนา ทำให้เห็นหน่อยทำให้เห็นหน่อยทำจากจังหวัดนราธิวาสแล้วมาทำที่จังหวัดปัตตานีแล้วมาทำที่จังหวัดยะลาแล้วไปทำที่สี่อำเภอสงขลาทำให้เห็นหน่อยชาวไทยชาวพุทธเขาอยากจะเห็น ทำให้เห็นหน่อย นี่คือหน้าที่ของสสที่ควรจะทำมาเมื่อ30 ปีที่แล้วแต่วันนี้ยังไม่เคยเห็น เนี่ยอปวสและคนไทยพุทธจำนวนมากเรียกร้อง ออกมาทำหน่อย ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาชื่นใจ ให้แม่ทัพภาคสี่ชื่นใจให้คนไทยทั้งประเทศชื่นใจ คุณทำหน่อย